มีมวยไทยครับ
อ่า วันนี้เราเจอกับใครยัง
อนันตชัยพิกกี้มวยไทย
ตกลงมันเป็นซินบีมวยไทยหรืออินซีมวยไทย
อินทรีมวยไทยครับ
อินซีนะ อ๋อ พี่ก็อ่านอยู่ซินบีมวยไทยของนายหัวสิงห์นี่หลายรอบแล้ว ตกลงในสมุดมันอินซีนะ
ครับ
อ่าชัดเจนแล้วนายเออเมื่อกี้ไปเถียงพี่สิทธิ์มาแล้ว ตกลงพี่ผิด
ครับผม
เออเออเออตกเลยพี่ผิดตัวแล้วนายหัวสิงห์ เราซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่ซินบีมวยไทยครับ
ที่ใต้เลย
ครับผม
ซ้อมกี่วันอะ
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ใครปั้มให้มั่งช่วงหลังนี่ไม่ค่อยมีตัวปั้มมาในค่าย
มีประตักทองประตักเหล็กไม่มีอย่างอีก
เอ้ยมันยังซ้อมอยู่นี่เหรอ ยังไม่ได้แยกย้าย ยังซ้อมอยู่ในค่ายนี่เหรอ อ๋อ ยังไม่ได้กระจายไปนะ
ครับ
เราอายุเท่าไหร่ปีนี้
สิบเก้าครับ
วันนี้เป็นมวยยังไง
ไม่เด็กการ์ด
นะฮะคู่ชกนี่เคยปะทะกันยัง
ยังครับ
วันนี้ร้อยสิบ
ครับ
กลางวัน
ครับ
ปกติเมื่อก่อนเราชกร้อยอะ
ร้อยเก้าครับ
อ๋อ ก็คือปรับขึ้นนอนเพราะว่ามันไม่มากอ่ะโควิดมาก็ไม่ใช่ปัญหา
ครับผม
ใช่ไหม แล้วเราเขาเห็นเมื่อกี้เราเห็นคู่ชกยังเป็นไง
เห็นแล้ว
สูงกว่าหรือเตี้ยกว่า
ได้ได้กัน
ไล่ๆกันใช่ไหม เรานี่อ่าฟอร์มเป็นไงสามไฟต์หลังเป็นไงบ้าง
ก็แพ้ราชันแล้วก็ชนะแสงอาทิตย์ไปแล้วหลังจำไม่ได้
จำไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้นะคือไม่ได้ชกกี่เดือนเลยเนี่ย
ครับ สองสามเดือน
สองสามเดือนร่างกายนี่ ตอนนี้ก็สักแปดสิบน่าจะได้นะ
ได้
นะ ก็วัดกันบนเวทีแล้วไม่รู้ว่า
ครับ
เขาหมัดมาเราก็สอกไป เรามีครบไหมอาวุธเนี่ย
ครับ ครบครับ
ครบนะ เป็นคนจังหวัด
สงขลาครับ
คนสงขลาอ้าวฝาก FC สงขลาเลยวันนี้ติดตามกันหน่อย
ว่าพี่น้องชาวสงขลาช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับมีแต่เต็มที่ครับ
อ่า อ่า นี่เป็นคู่ที่สี่ในรายการวันนี้สนุกแน่นอน โอเค ขอบคุณมากน้องใจครับผม
นี่ครับ
อ่า เดี๋ยวรอ
ขอบคุณครับ